สวัสดีจ้าพ้อกันกับพี่ปราณอีกแล้วเนาะค่ะมื้อนี้พาพ่อแม่พี่น้องมาเบิงเพิ่นเอาเสาไฟฟ้ามาส่งพร้อมกับหย่อนลงหลุมแล้วก็กลบดินอัดดินให้แน่น เสาไฟฟ้าเฮาสั่งมาขนาดหน้า5คูณ5ยาว6เมตร ราคาอยู่ที่ต้นละ 1,320 บาท เฮาสั่งมาทั้งหมด5ต้น รวมราคาก็อยู่ที่ 6,600 บาทเนาะค่ะ เฮาสั่งจากร้านเสี่ยศักดิ์บ้านโคกกะท้อ ร้านนี้ช่างไฟเพิ่นแนะนำ เพราะว่าเพิ่นผลิตเสาไฟที่มีคุณภาพ เหล็กเต็ม ปูนเต็ม แถมบริการเยี่ยมค่ะ รวดเร็วทันใจ ถ้าพ่อแม่พี่น้องสนใจอยากใช้บริการเพิ่นก็สามารถโทรสั่งได้ตามเบอร์โทรที่พี่ปราณขึ้นไว้ในคลิปเนาะค่ะ เดี๋ยวพร้อมแล้วพ่อแม่พี่น้องมาติดตามการทำงานของเพิ่นไปพร้อมๆกันกับพี่ปราณได้เลยเนาะค่ะ ตอนนี้เสาที่3เนาะค่ะ ตอนนี้เสาที่4แล้วค่ะ อันนี้เสาที่4แล้ว เพิ่นเอา ลงแบบ นุ่มนวลง่ายๆเลยเนาะค่ะ เสร็จแล้วเสาที่ 4 ค่ะ ค่ะ ตัวนี้จะเป็นเสาสุดท้ายแล้วเนาะค่ะ จะเป็นเสาข้ามถนนเนาะ เฮาก็จะต้องต่อเหล็กค่ะ เพิ่นก็จะเจาะรูให้ ค่ะ ตอนนี้เพิ่นก็ได้ติดตั้งเสาไฟให้พวกเฮาครบทั้งห้าเสาแล้วเนาะค่ะ เพราะว่าเสานี้เป็นเสาสุดท้ายแล้ว ตอนนี้ก็รอจ่ายตังค์ตามบิลเนาะค่ะ รวมทั้งหมดก็อยู่ที่ 6,600 บาทค่ะ ขอบคุณหลายๆ ที่ติดตามรับชมคลิปของพี่ปานมาจนจบ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนเนาะ พ้อกันกับพี่ปานในคลิปหน้า สวัสดีจ้า บ๊ายบายค่ะ